สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่วัลลี Family นะคะ วันนี้แม่ควานยุ้ยแวะมาหาน้องแก้วตาคนสวยค่ะ แก้ว แม่เพชรนะคะ แม่ฉายแล้วก็พี่นกด้วย แก้ว สวัสดีค่ะ อาคิดือ <laughs> แม่เพชรแม่ฉายพี่นกด้วยนะคะ แก้วอาคิดือ อุ้ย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  อันนี้ก็คือเป็นบ้านของแม่ต้อยแม่ลุนเอ้ยแม่ต้อยพ่อลุนนะคะ นิ้วนิ้วนิ้วตะเอ๋ ตะเอ๋ มาเร็ว อะคิดืออะคิดือ พี่นบนิ่งมากเลยนะคะ น้องแก้วนี่สน แต่พี่นบนิ่งมากๆเลย อันนี้บรรยากาศที่หมู่บ้านช้างนะคะ นี่เป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านช้างนะคะ แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นวัดป่าอาเจียง วัดป่าของชาวช้างของเรา อาแก้วอาแก้ว แก้วจ๊ะ หอมกัน ตุ๊บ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  อันนี้แวะมาเยี่ยมน้องแก้วนะคะ โอ้ยคัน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  อาคิดืออาคิดือ พี่ฟุก พี่ฟุกเป็นลูกชายคนแรกของแม่วัลลีนะคะโอ้ตัวสูงมากๆเลย อ๋อพี่ฟุกพี่ฟุก ทางนู้นพ่อดอยนะคะพ่อดอยยืนกินหญ้าอยู่ค่ะ